กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีดินแดนที่เรียกว่าหนองกระแส เป็นดินแดนเมืองพญานาคที่แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งปกครองโดยพญานาคศรีสุทโธนคราช อีกส่วนปกครองโดยพญานาคสุวรรณนคราช ทั้งสองฝ่ายมีบริวารมากมาย วันหนึ่งเกิดความเข้าใจผิดในเรื่องการแบ่งอาหารเมื่อฝ่ายหนึ่งออกไปหาอาหารมาได้ แต่กลับไม่แบ่งให้อีกฝ่ายตามที่ตกลงกันไว้ ความขัดแย้งนี้นำไปสู่สงครามระหว่างสองพญานาคที่ยาวนานถึง7 ปี สงครามยืดเยื้อไม่มีผู้ใดแพ้ชนะ เมื่อเทวดาน้อยใหญ่ร้องทุกข์ถึงพระอินทร์ พระองค์จึงเสด็จลงมายังเมืองมนุษย์เพื่อไกล่เกลี่ย พระอินทร์กำหนดให้พญานาคทั้งสองสร้างแม่น้ำคนละสาย